สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พามาชมอมตะพระกุนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องของชายชาตรีครับเป็นพระเนื้อดินเผาอายุกว่า สี่ร้อย ปีขุดค้นพบที่วัดบ้านกร่างครับจากการคาดการณ์และมีตำนานกล่าวไว้ว่านะครับหลังจากทำสงครามยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชณดอนเจดีย์จนได้รับชัยชนะขณะที่มีการยกทัพกลับได้ทำการพักบริเวณริมแม่น้ำสุพรรณบุรีครับและได้ทรงรับสั่งให้ทหารสร้างพระเครื่องเนื้อดินจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์บรรจุเจดีย์วัดบ้านกร่างเพื่อเป็นพุทธบูชาอุทิศให้แก่วีรชนคนกล้าพลทหารแม่ทัพในกองที่ยอมเสียชีวิตปกป้องแผ่นดินไทยจนเวลาผ่านไปหลายร้อยปีครับช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดมีการแตกกรุโดยธรรมชาติทำให้พระบางส่วนทะลักออกจากเจดีย์ครับเนื่องจากความทรุดโทรมในช่วงแรกของการแตกกุยังไม่มีผู้ใดสนใจพระกุนี้ครับเพราะมีความเชื่อตามคติโบราณว่าพระควรจะอยู่ที่วัดมากกว่าอยู่ที่บ้านทำให้เสียหายหรือสูญหายไปเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับพิมพ์ทรงต่างๆที่พบในกรุนะครับเช่นห้าเหลี่ยมอกใหญ่พิมพ์ทรงพลใหญ่ทรงพลเล็กพิมพ์แขนอ่อนพิมพ์พลายเดี่ยวพิมพ์เทวดาพอยุคสมัยเริ่มผ่านมานะครับมีคนได้แขวนใช้ห้อยคอแล้วเกิดประสบการณ์ทางด้านคงกระพันชาตรีครับจึงมีการสะสมและเล่นหากันต่อมาใครฟังคลิปนี้จบนะครับลองไปดำน้ำดูที่แม่น้ำสุพรรณบุรีอาจจะเจอพระบ้านกร่างจมอยู่ในน้ำสัก สี่ห้า องค์ครับฝากติดตามไลฟ์สดนะครับทุกวันพุธศุกร์และวันเสาร์นะครับเวลาสามทุ่มเป็นต้นไปครับประมูลเริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทรับประกันพระแท้ทุกรายการแล้วพบกันในไลฟ์สดครับ